สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ <coughs> เอานาฬิกา <coughs> นาฬิกาที่เก่าๆ พังๆ เสียแล้ว อันนี้ก็ยังใหม่อยู่ครับ เพราะว่ายุคนี้ <coughs> สมัยนี้ทองแพงมากครับพี่น้อง ทองแพงมาก เพราะฉะนั้นคนเราก็ต้องตามหาทองกันครับพี่น้อง ตามหาจากไหนครับ แหล่งทั่วไปครับ มีเยอะเขาบอก <coughs> เห็นเขาพูดกันในเพจต่างๆ ในช่องยูทูบต่างๆ หลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องที่จะหามาได้ เขาบอกว่ามีทองคำอยู่ในนั้น หนึ่งในนั้นก็ <coughs> พี่น้อง นี่แหละครับ นาฬิกาครับ นาฬิกาเขาจะชุบทองครับ ถึงมันจะมีน้อย แต่เขาหาเก็บสะสมไว้ <coughs> หลายๆ ทีละเล็กทีละน้อย หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเอามารวมกัน เขาจะเอาไปสกัดเป็นทองครับพี่น้อง <coughs> เพราะราคาทองทุกวันนี้ ปี 69 นี่ โอ้โห พุ่งตลอดนะครับ <coughs> ราคาดีมากครับ <coughs> นี่ก็เป็นอีกอย่าง ที่เราจะพอหาได้ครับพี่น้อง <coughs> ข้างในนี่มันก็จะเคลือบทองอยู่หน่อยๆ ครับพี่น้อง ไม่แน่ครับ อาจจะเป็นทองมีราคา มีเกรดที่ดีก็ได้ครับ ถึงมันจะมีน้อยครับ <coughs> เนี่ย อยู่ข้างในนิดๆ <coughs> วันนี้เอาอย่างนี้มาให้ดูครับพี่น้อง <coughs> วันข้างหน้าเราอาจจะแกะให้ดูครับ วันนี้เอาเก็บสะสมไว้เยอะๆ ครับพี่น้อง วันข้างหน้าเด็ก <coughs> เอามาแกะทีเดียวเลยพี่น้อง อันนี้เนี่ย ของพวกนี้เขาบอกมีราคาครับพี่น้อง เล็กๆน้อยๆเก็บสะสมก็ได้เยอะครับพี่น้อง <coughs> กับนาฬิกาเก่าๆ อันนี้เอาไปซ่อมก็ใช้ได้นะครับนี่นาฬิกาเนี่ย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ